สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr.K ก็วันนี้ครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ว <laughs> หลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ปิดปรับปรุงกันไปตั้ง 2 วันน่ะคิดถึงเกมนี้กันใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนี้ครับเปิดเลยครับ แล้วในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็ได้เข้ามารวมกับเซิร์ฟเวอร์ global แล้ว ซึ่งผมเห็นปัญหาว่า มีบางคนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเข้ามาในล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์ global ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไร น่าจะเป็นปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์อยู่ละมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็คนไทยเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีค่อนข้างจะน้อยเนาะก็ค่อนข้างจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับ วันนี้ข่าวสารใหม่ ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีครับ แต่วันนี้มีกาชาใหม่มาครับ และก็กาชาฟรีมาตั้ง 5 ครั้งเนี่ย 5 ครั้งแบบ multi นะครับ วันนี้ก็จะเปิดกาชากัน ก็ผม ตอนแรกเนี่ยอยากจะเปิดกาชาแบบเสียเพชรด้วยนะ คือในคลิปก่อนผมพูดว่าผมจะไม่เปิดกาชานี้แต่ ไปไปมาๆก็รู้สึกว่าอยากเปิดเหมือนกันนะ แต่ก็เปิดกาชาฟรีกันก่อนนะครับ มากาชาฟรี ซึ่งนี่เป็นกาชาฟรีต้อนรับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็จะสามารถเปิดกาชาฟรีได้ถึง 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งแบบ multi ก็คือได้ทั้งหมดก็คือ 33 ตัวนะครับ มากาชาฟรี 3 ครั้ง ซึ่งกาชานะครับก็จะมีโอกาสออกเป็นไคโด vs Big Mom คาตากุริกลุ่ม แล้วก็เจอมา66 8 กลุ่ม แล้วก็ลูฟี่ and ซันจิด้วยนะครับ กาชานี้จะมี 6 ดาวทุกตัวในเกม ยกเว้นโรเจอร์กับโอเด้งเท่านั้นนะครับ ส่วน 6 ดาวใหม่อย่างชิลา and มาเชอรี่ แล้วก็รีเบคก้า and วิวิจังนั้น ไม่มีในกาชานี้นะครับ กาชานี้สูงสุดก็คือไคโด vs Big Mom นะครับ มีสิทธิ์ได้ไคโดนะ มาเปิดกาชา กาชาฟรีของฟรีเนี่ยโคตรชอบเลย และของฟรีเนี่ยไม่เคยได้ตัวละครดีๆเลย <laughs> เปิดไปเถอะของฟรีเนี่ย ถ้าจะหวังจากกาชาฟรีเหรอ ขอเป็นคาตากุริกลุ่มนะครับ เป็น3แม่ทัพขนมหวานเนาะจะแจ่มมากๆเลย มา โอ้ แมวมารถไฟมาพยูนมาดาวตกก็มา โอ้ มาครบเลยฮะ มาครบอย่างนี้ ต้องมาแล้ว ต้องมาคาตาคุริกลุ่ม3แม่ทัพ มาเลยมา แดงมา มาเปิดเลิกมา หยุดไป2วันมาเปิดเลิกสิ่งดีๆจ้องมา แดงจ้องมา โอ้ใบแรกเลยฮะ อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งแดงแดงแดงโอ้ใบแรกเหรอ มาลุ้นกันใบแรก3แม่ทัพขนมหวานมา <laughs> จัดจะได้ จัดล่างเก่าครับ เฮ้ย เบสสีแดงใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเบสแดง เย้ เบสแดงมาแล้วครับ อยากได้อันนี้อยากได้มากๆเลยนะ5ดาวตัวละครตัวเนี้ย โอ้ เปิดเลิกได้ดี เบสแดงมาแล้ว งั้นก็เหลือแต่ควีน5ดาวนะที่ผมอยากได้อะ วันที่6น้องต่ายเห็นหน้าจนเบื่อเลยมาบ่อยเหลือเกิน โรบินช่างวันที่8โคอาล่า9ไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้ โวโก้แล้วก็ใบที่11โอ้ใบแดงฮะ ตัวใหม่ จินเบครับจินเบสีม่วง จินเบสีม่วงเนี่ยเป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่ามากๆแต่ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆด้วยนะครับสามารถล้าง buff เกราะได้ถึง5 turn เนาะแนะนำว่าใครมีก็อัปเกรดที่6ดาวบวกนะครับมันได้ใช้งานแน่นอนครับชินเบเนี่ย มีแล้ว มาเปิดกาชาฟรีครั้งแรกก็ได้เบแดงมาแล้วถือว่าโอเคแจ่มอยู่นะ เบแดงต่อไปครับครั้งที่2ครั้งที่2ขอ6ดาวใหม่ๆนะลูฟี่รอก็ได้ <laughs> ลูฟี่รอเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าครับลูฟี่รอจะมีมาขายในร้านค้าแห่งความเกลือนะครับราคา250แต้มนะ ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีลูฟี่รอนะครับ มาครั้งที่2ขอได้ลูฟี่รอจากการเปิดกาชาฟรีได้ไหม <laughs> ไม่อยากเสียแต้มนะ มา แดงมาสุโกมาแดงแดงมาแดงมาเกียร์สี่มา แดงแดงแดงมาสุโกสุโกแดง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  เงียบ <laughs> เงียบ เป็นเรื่องปกติ งั้นลุ้นหาควีน ควีนสีเหลือง ควีน ควีน อุซบ มาที่6 7อุซบอีกแล้ว8ซีซ่า9ไวโอเลต10โฮคิน แล้วก็10โอแดง ฟรีรอลูฟี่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 รอ อุซบอีกแล้ว <laughs> อุซบ3ตัว นี่กาชาอุซบปะเนี่ยอุซบ6ดาวครับ อุซบ6ดาวเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรจะมี2ร่าง2ตัวนะครับ ควรจะมี6ดาวและ6ดาวบวกไว้2ตัวเนาะเพราะการใช้งานของ6ดาวและ6ดาวบวกนั้นใช้งานต่างกันนะครับ ไงก็ควรจะมีไว้2ตัว2ร่างนะครับ แต่ก็มีแล้ว กาชาอุซบ <laughs> มาต่อไปครั้งสุดท้ายของกาชาฟรีต้อนรับเกาหลีนะครับ เกาหลีมีอะไรดีเอ่ย เกาหลีมีอะไรดี อาหารเกาหลี อร่อยนะ ไม่เกี่ยวกับเกมเลย <laughs> โอ้แมวมารถไฟมา ดาวตกมาพยูนมาทุกอย่างครบถ้วนตัวละครใหม่ต้อง มาตัวใหม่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 แดงสุโกไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่มาแดง แดงแดงแดงมาแดงมาแดงแดงมาแดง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  แดงใบที่11แน่นอนอย่างเงี้ย เฮ้ยนามิจัง มีแล้วเหรอ ทินเทอร์ดิ้งทินเดอร์ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ฮะ เอาไปได้ ซาโบคุง อาลาดิน ชื่ออะไรวะไอจอมนักแม่นปืนเนี่ย อ้าวไอเจ้าหมอนี่มีแค่4ดาวนะ4ดาว4ดาว4ดาวนะครับ นี่คือตัวละครแค่สูงสุดคือ4ดาวนะ5ดาวไม่มีนะครับ บอนนี่ เนี่ยตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ครับจะมีบอนนี่6ดาวมานะครับเป็นร่างใหม่นะ6ดาว อุซบอีกแล้วเหรอ10ดอนคีกับกินตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับใครมีแนะนำเลยว่าปั้นไว้ซะ แล้วก็11ซุปเปอร์ไท ซุปเปอร์ไท ซาโบสีเขียว มีแล้ว ซาโบเขียว กาชาฟรีต้อนรับเกาหลีครับ3ครั้งก็ได้ตัวละครใหม่ๆ1ตัวก็คือเบดแดง <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ยเบดแดงตัวเดียวเนี่ยโอเคก็คุ้มอ่ะเนาะ6ดาวใหม่ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ต่อไปครับกาชาฟรีของเชลชิ and มาเชลลี่แล้วก็วิวิจัง and รีเบคก้า ซึ่งอันเนี้ยต้องหวังมากๆเพราะมันมีตัวละครมาใหม่ๆแล้วก็6ดาวใหม่5ดาวใหม่ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคาดหวังมากๆคาดหวังโคตรๆขอเปิดกาชาของวิวี and รีเบคก้าก่อนนะครับ5ดาวใหม่มีอะไรบ้างนะ5ดาวใหม่มีเนปจูนมีลีโอแล้วก็อะไรอีก6ดาวใหม่เนปจูนเลโอ2ตัวเนาะ6ดาวไอ้5ดาวใหม่ครับเนปจูนกับลีโอเลโอเลโอ ลีโอนั่นมัน <laughs> เลโอเนาะมา อันเนี้ยคาดหวัง บอกก่อนว่า rate กาชาแบบเสียเพชรของกาชาใหม่นั้นอยู่ที่ 1.5 เท่า นี่เลย 1.5 เท่าแต่กาชาฟรี rate ออกปกตินะครับไม่ได้คูณ rate ออกนะ มา เจ้าหญิงจงมา เจ้าหญิงคู่ เจ้าหญิงคู่ วิวิจาแอนลิเบก้า เนปจูนเลโอ มาเจ้าหญิงมาแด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 งมามาเจ้าหญิงมาลิเบก้าวิวิจังลิเบก้าวิวิจังมาคู่คู่มาเลยใบนี้ต้องมาใบนี้ต้องมามาตัวละครคู่มาเจ้าหญิงคู่จงมา เจ้าลิงขอผ้าของชิกิโอลิงมาแล้วทั้งนั้นเจ้าหญิงคู่ใหม่ต้องมาผมเชื่องั้น ไปสองโอ้ซันจิมาซันจิมาซันจิชอบสาวๆเพราะฉะนั้นคู่เจ้าหญิงต้องมา โอ้โซคิงโซคิงก็ชอบดูเกงใน <laughs> เจ้าหญิงคู่ต้องมาแน่นอน ไอ้เจ้าสมุดโอเคเจ้าหญิงคู่ต้องมาแถไปก่อน อ๋อบอนนี่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเจ้าหญิงคู่ต้องมาแน่นอนมาชาร์จ เจ้าหญิงอะไรฟะ ไม่ต้องหัวล้อเลยเอเนล เอเนลครับเอเนล ผมไม่ได้เปิดกาชาได้เอเนลมานานแล้วนะ ครั้งล่าสุดที่ได้เอเนลมาก็น่าจะเป็น2 ปีก่อนแล้วมั้งที่เปิดกาชาได้มันมาเนี่ย เอเนล เอเนลอีกแล้วอันนี้เอเนลม่วงมั้ง ฮิเดโอสมูทตี้ แล้วก็ใบที่11เลโอเนปจูน นามิจัง นามิจังร่างเก่ากึก number 10 กว่า10เลยล่ะไม่10 กว่า10เลยล่ะ10เพียวๆเลยล่ะ <laughs> โอเคครับการเปิดกาชาโอ้โห ซ้ำยับ เอเนลก็ได้มีแล้วเนาะเอเนล โอเคต่อไปกาชาฟรีของชิลาโฮชิ and มังเชอรี่ ตัวละครตัวเนี้ยผมคิดว่ามันเก่งดูเก่งดู มีประโยชน์มากมายกว่าไอ้เจ้าวิวิจังแอนลีปก้านะครับเพราะฉะนั้นกาชาฟรีนั้นขอให้ได้มาเธอนะเธอนะเธอนะ เจ้าหญิงคู่วันคริสต์มาสวันนี้คือวันคริสต์มาส วันนี้คือวันคริสต์มาสละครคริสต์มาสต้องมา มาโหเงียบกิ๊บเลยเว้ย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเว้ย ขอตั้งสมาธิแป๊บนึง โอ้โหเงียบเงียบเงียบ เงียบกิ๊บเลย เงียบกิ๊บเลย งั้นขอ5 ดาวใหม่นะ5 ดาวใหม่ชอปเปอร์คุง ฟังกี้สโป นามิจัง คาคุ ตัวเป็นตัวละครของภาคเซโตะ ไวโอเลต มันชื่ออะไรนะพี่เสือเนี่ย ลูกเรือของหนวดขาว ชอปเปอร์แมนอันนี้ไม่ใช่ชอปเปอร์คุงแต่นี่คือชอปเปอร์แมนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ <laughs> นี่คือชอปเปอร์แมน แล้วก็11ครับ ตัวใหม่ โซคิงอีกแล้วโอ้โหเปิดกาชาฟรี เปิดกาชาฟรีไป5ครั้งได้ตัวละครใหม่1ตัวคือเบสสีแดง แค่นั้นแหละ <laughs> กาชาฟรี5ครั้ง ตัวละครทั้งหมดก็คือ55ตัวได้ตัวละครใหม่1ตัวคือเบสสีแดง5ดาว ว้าว ว้าว ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะไม่เปิดเสียเพชรแต่มาขนาดนี้แล้วมันต้องเปิดสักหน่อยแหละซึ่งกาชาที่ผมเลือกที่จะเปิดก็คือกาชาของ ชิราโฮชิ and มังเชอรี่นะครับ ซึ่งกาชานะครับเปิดครั้งแรก50เพชรครั้งที่2ได้ใบแดง1ใบ3ไม่ได้อะไรเลยเหรอ <laughs> มีแค่2เหรอ2แล้วก็4 2ได้ใบแดง4เสีย1เพชร โอ้จะเปิดดีไหมเนี่ย <laughs> จะเปิดดีไหมเนี่ย โอ้โหครั้งที่1กับ3นั้นคือต้องวัดดวงครับ1กับ3ไม่มีการันตีไม่มีลดราคาอะไรเลย ขอเปิดแค่3ครั้ง เท่านั้นอ่ะ4ครั้งดิเพราะครั้งที่4มันเสีย1เพชรใช่ไหม แต่อยากจะหยุดแค่2ครั้งได้ไหม ครั้งที่1กาชาเสียเพชรอันนี้ของจริง มา กาชาเสียเพชรตัวละครต้องได้ดีๆโห <laughs> ไม่มีรถไฟไม่มีดาวตก ไม่มีพยูนไม่มีแมว เงียบ เงียบกริบแบบ 300% โอ้ แดงเนมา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 โอเคแดงมาแดงมาเจ้าหญิงคู่มาเลท 1.5 เท่าเนี่ยมาโอเคอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเลท 1.5 เท่าอีกใบหนึ่ง ใบเดียวก็ได้ใบนี้แหละต้องมาแล้วมาเจ้าหญิงต้องมาแล้วมาอีวานคอฟมาเจ้าหญิงต้องมา ชอปเปอร์คุงสาวๆชอบกวางเรนเดียร์น่ารักเจ้าหญิงคู่ต้องมา มิงโก้นั้นเป็นตัวละครที่อยู่ในภาคเดียวกับมันเชอรี่ออกมาเพราะฉะนั้นมันเชอรี่ and ชิลาต้องมา จ่าทาชิงิจังเป็นผู้หญิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเจ้าหญิงคู่ใหม่ต้องมา ชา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  กุลสัน รู้สึกว่าไอ้มุกนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้มุกที่แบบว่าพยายามดึงอ่ะ ดอน วันที่9แล้วก็10ขอตู้มาเถอะนะ5ดาวใหม่ก็ได้นะมา แล้วก็11ครับเนปจูนมาเนปจูนเนปจูน จ้าเธอชิงิจังอีกแล้ว ฮ่า ฮ่าเลยเจ้า เปิดต่อดีไหมเนี่ย มา ตั้งสมาธิตั้งสมาธิตั้งสมาธิมาเจ้าหญิงคู่ต้องมาเจ้าหญิงคู่วันนี้คือวันคริสต์มาสวันนี้อากาศเย็นๆวันนี้หิมะตกวันคริสต์มาสเจ้าหญิงคู่ต้องมาเจ้าหญิงคู่ต้องมาเจ้าหญิงคู่ต้องมาชิราชิ and มาเจอรี่ มาซูโกมาแดงต้องมามาเจ้าหญิงคู่ต้องมาแดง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 ใหม่แดงหน่อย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 สิเว้ย อินุอาราชิ นามิจัง อลาดิน คาคุ and ลุจิ ฟังกีสโป นามิจังอีกแล้ว ดากามะ ซินยอพิง ไอ้หมึกพิษจำชื่อไม่ได้ฮะ ลูฟี่อ้วนแล้วก็ใบแดง ชาร์จนานๆชาร์จนานๆ โอเคอันนี้ผมยังไม่มี เลลี่สีเหลืองครับเย่ อันนี้เย่ได้ครับผมยังไม่มีเลลี่สีเหลืองเย่ แต่มันก็ไม่ค่อยจะว้าวอ่ะ <laughs> คือเลลี่เหลืองเนี่ยมันคือตัวละครที่เล่นยากมากๆเล่นยากนะตัวละครตัวนี้เล่นยากครับ แต่โอเคก็ยังดีที่ผมยังไม่มี เย่ตัวละครใหม่มาแล้ว มาเปิดต่อ เปิดต่อ มาขนาดนี้แหละ ถ้าจะไม่เปิดต่อมันก็ดูเสีย เขาเรียกว่าไงอะดูเสียภาพลักษณ์เนาะพูดไปแล้วเนาะ พูดไว้แล้วว่าจะเปิดก็ต้องเปิดเนาะ ครั้งที่3เจ้าหญิงมาเถอะนะน่ะนะตัวละครใหม่มาช้านานๆ โอ้โหเงียบกริบเงียบกริบเลย มาแดงมาแดงมาแดงโอ้โหเงียบเงียบแบบเงียบมากเงียบมากๆเฮ้ยกาชานี่มันเลวมากๆเลยมันเลวมากๆเลยนะ เลท 1.5 เท่าเนี่ยไม่มีอะไรเลยอะ วิสต้า จ่าทาชิงิจังอีกแล้ว ลูฟี่คุง อ๋อโรบินจัง แชงซ้ำ นามิจัง คุมะ คิลเลอร์ นี่ผมมาเปิดกาชาหรือผมมาอ่านชื่อตัวละครให้ฟังเนี่ย <laughs> ชาบา เอ้ย เอ้ยไอกาชานี้มึงเลวไปแล้ว ตัวใหม่ไม่เห็นมีเลยอ่ะเนปจูนเลโออ่ะไหนอ่ะ ไหนคือตัวละครใหม่ไหน นี่ผมเปิดถูกกาชาปะเนี่ย ตัวใหม่อยู่ไหน ลุงบันไดบั๊กปะเนี่ยบั๊กแน่ๆเลยผมว่าบั๊กแน่ๆเลยเนี่ย นี่มันเลท 1.5 เท่าจริงปะเนี่ย มาครั้งสุดท้ายเสีย1เพชร นี่มันเลท 1.5 เท่าจริงๆปะเนี่ยลุงบันหลอกปะเนี่ยลุงบันกวนตีนปะเนี่ย โอ้โหที่เดียวกันแดงออกมาแดงออกมาแดงแดงแดงสุโกสุโกสุโกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับที่อยากแดงมาให้ มิงโก แดงไปที่10ใช่ไหม ตั้งสมาธิเพ่ง จินตนาการถึงเจ้าหญิงคู่ วันคริสต์มาสหิมะตก เฮ้ย โบอาตัวละครตัวนี้ผมยังไม่มีเป็นโบอาของวันฮาโลวีน ว้าวอันนี้ว้าวครับ หิมะตกขาวขาว ขาวจริงๆไม่ใช่ <laughs> ขาวขาวอีกแบบหนึ่งขาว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 ชาร์จชาร์จสโมเกอร์ซุปเปอร์ไทยครับโอเคอันนี้แจ่มอยู่ผมยังไม่มี แต่มันก็ไม่สุดอะ <laughs> แต่มันก็ไม่สุด แล้วก็11ครับ ที่มันกาชาวันคริสต์มาสจริงปะเนี่ย ไม่เห็นมีตัวละครไหนที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสเลยอะ เนปจูน เลโอ ไหนคือวันคริสต์มาส ลุงบันเอาอะไรมาให้เนี่ยฮะ โอเคที่ได้ตัวละครใหม่หนึ่งตัวที่เป็น เอ้ยสองตัวสิ6ดาวใหม่สองตัว เปิดไปกี่ครั้งเนี่ย5ครั้ง เปิดไป9ครั้งอะ วันนี้เปิดกาชาไป9ครั้งอะ9ครั้งได้ตัวละครใหม่5ดาว2ตัว6ดาว2ตัว ที่เป็นตัวละครใหม่9ครั้งนะ วันนี้เปิดไป9ครั้งเลยครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเลยครับเก็บเพียงนะสวัสดีครับ